สวัสดีครับ ก็ไม่ได้ลงคลิปนานเลยผม ก็ตอนนี้ก็ลูกไก่ ลูกเจ้าเยียก็มีชุดนี้ที่โตแบ่งได้แล้วนะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจอยากได้สายเยียไปทำสายนะครับ ครับนี่ตัวนี้ก็จะเป็นตัวผู้ตัวนึง นี่ครับ ตัวนี้เป็นออกเยียสาๆนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเยีย เทาๆนะครับ ก็จะมีอีกตัวหนึ่งตัวนี้จะเป็นเยียแดง คอกนี้ก็จะมีตัวผู้3ตัวครับ นี่ แล้วก็ตัวเมียตัวนู้นตัวเทาแล้วก็มีตัวแดงเล็กครับตัวนี้เป็นหางไก่ ตัวผู้แบ่งได้ ชุดนี้แบ่งได้2คู่นะครับเพราะว่ามีตัวผู้3ตัว ก็ตัวนู้นตัวเมียใหญ่มาก ตัวเมียแดงตัวนี้ แล้วก็จะมีตัวผู้อีกตัวครับแต่ตัวนี้โห ขาพิการ ตัวนี้นี่ก็ตัวผู้แต่พิการ ครับ ก็ แบ่งได้2คู่ครับ ก็มีตัวเมียเทาตัวแล้วก็ตัวเมียแดง ตัวเมียแดงใหญ่ เรียบเลยครับ โครงสร้างดีครับพวกนี้ ไม่ต้องกลัวไปทำสายเยียแน่นอนครับ แล้วก็นี่ตัวเมียเทาอีกตัวนึง ก็ชุดนี้ก็ลูกไก่3เดือนแล้วนะ ตัวนี้ก็ใหญ่สวย ตัวนี้ตอน ประมาณ2เดือนตีกันโอ้โหแผลแหลกลานเลยครับ แผลดีมาก ตีกันเละเลย ครับ ตัวผู้แดงนี่ก็จะเล็ก กว่าเพื่อนนิดนึง ย่อมไอ้2ตัวนี้ นะ ก็ใครสนใจครับที่จะเอาไปทำสายครับ ก็ผมแบ่งให้ในราคาที่แบบรากหญ้าเลยก็ คู่ละ 1,000 บาทนะครับ ไม่รวมส่งครับผม ก็ขอเป็นค่าข้าวค่าอาหารให้กับรุ่นน้องต่อไปครับ ครับผม ครับลูกเต้าเยียตัวนั้นครับ ครับผม ครับถ้าใครสนใจก็ติดต่อ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ ในคอมเมนต์ครับหรือว่าจะ คอมเมนต์มาในช่องก็ได้นะครับผม ก็วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ